จั๊กจั่น อคัมย์สิริไม่ลืมคนเบื้องหลังขาดรายได้ ปันน้ำใจช่วยเหลือ สู้วิกฤตโควิด ก่อนหน้านี้ครับนางเอกหน้าหวานอย่างจั๊กจั่น อคัมย์สิรินั้นเพิ่งจะออกมาไลฟ์แจกเงินสดให้แก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด -19 วันก่อนนั้นก็แท็กทีมเพื่อนรักสายบุญนะครับนำข้าวสารอาหารแห้งสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้และเงินสดอีกจำนวนหนึ่งครับไปแจกประชาชนที่ตลาดท่าอิฐ ล่าสุดนั้นนางเอกใจงามครับเดินหน้าส่งต่อน้ำใจไปยังพี่ๆน้องๆคนเบื้องหลังที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากกองถ่ายนั้นต้องหยุดการถ่ายทำชั่วคราว โดยจั๊กจั่นนะครับได้โพสต์ภาพข้อความพร้อมกับระบุว่าแจ้งการช่วยเหลือคนบันเทิงเบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมคอนสวัสดิการไฟเสียงกล้องผู้ช่วยโลที่เป็นฟรีแลนซ์ขาดรายได้สิ้นเชิงจากวิกฤตโควิด -19 พร้อมกับระบุแคปชั่นครับว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนเบื้องหลังไม่ว่าจะเคยหรือไม่เคยร่วมงานกับจันติดต่อลงทะเบียนที่อาบีผู้จัดการส่วนตัวจันได้เลยนะคะ จันขออนุญาตไม่ลง ID Line กับ Facebook อาบีในนี้กลัวอาไม่ได้นอน สอบถามกันในกลุ่มคนกองนะคะ จันไม่มีเยอะแต่พอแบ่งปันกันได้ค่ะ #haringbox หุยงานนี้ครับต้องขอปรบมือดังๆครับให้กับนางเอกใจงามอย่างสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริกันด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ